Get feel good.
ในช่วงนี้มีคุณผู้ฟังคนไหนกำลังไดเอทอยู่หรือเปล่าคะ แล้วก็คุณอาจจะคิดว่าอาหารสำหรับการลดน้ำหนักนั้นมันช่างจืดชืดซะไม่มีเลยใช่ไหม ทานได้ไม่นานก็เบื่อค่ะ ในวันนี้นะคะบีบีเลยขอเพิ่มความอร่อยด้วยรสชาติที่จี๊ดจ๊าดซะหน่อยค่ะ กับเมนูเก๋ๆอย่างยำผลไม้รวมมิตรนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูนี้เนี่ยก็จะทั้งอร่อยจัดจ้านได้ประโยชน์ครบถ้วนแถมไม่อ้วนอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังเบื่อการทานผลไม้แบบเดิมๆ เตรียมตัวจดสูตรกันได้เลยนะคะ เริ่มจากการเลือกผลไม้ที่ชื่นชอบค่ะ อย่างเช่นฝรั่งแอปเปิ้ลองุ่น สาลี่ ชมพู่เป็นต้นนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำ ใส่ถั่วลิสง กุ้งแห้ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ กับรสชาติจี๊ดจ๊าดจากน้ำยำสำเร็จรูป SUNSAUCE แค่เปิดฝาแล้วเทราดบนผลไม้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นอันเสร็จสรรพ แล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยละค่ะ เพราะว่าสำหรับการกินนะคะ เป็นออเดอร์แบบรองท้องก็ได้ หรือจะกินเป็นจานหลักในช่วงควบคุมน้ำหนักก็อร่อยจี๊ดจ๊าดได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าน้ำยำสำเร็จรูปตรา SUNSAUCE รสเด็ดจัดจ้านอร่อยจริง เพราะว่าไม่ใช้มะนาวเทียมนะคะ แถมยังปลอดภัยเพราะไม่มีสารกันบูดค่ะ อย่าลืมเลยนะคะสำหรับน้ำยำสำเร็จรูป SUNSAUCE แค่มีติดตู้เย็นไว้ทุกเมนูยำของคุณก็จะทำได้ง่ายแสนง่ายค่ะสำหรับในช่วงนี้สนับสนุนข้อมูลดีๆโดยน้ำยำสำเร็จรูป SUNSAUCE เร็วแซ่บง่ายแค่ราดก็อร่อยทุกเมนูยำ คุณผู้ฟังสามารถหาซื้อกันได้แล้วค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ
SUNSAUCE SUNSAUCE อร่อยที่บ้านได้ทุกวัน
Smart Teen.